สวัสดียามเช้าครับครับผมเจอกันอีกมื้อเด้อครับ
สวัสดีค่ะ
ภารกิจคือเก่าเด้อพี่น้องเก็บผักตามสั่งเด้อครับ มื้อนี้ออเดอร์ หลายบ่
มื้อนี้200แล้วก็200กว่าพี่น้อง
เก็บผักตามสั่งเด้อครับ
240
ผักอะพอเก็บหลายๆหลายๆอย่างเด้อพี่น้องสังเกตเบิ่งแปลงผักอะ หลายอย่างอยู่
ก็
ตอนนี้น่าจะได้เก็บขายเรื่อยๆเนาะเก็บผักชีลาวพี่น้องถือน้ำหมอกขาวจูนพูนอยู่ครับ
คอร์ดใหญ่เด้อค่ะพี่น้อง
นี่คอร์ดใหญ่เป็นคอร์ดที่ นิยมมากที่สุดเนาะ ต้นใหญ่ๆงามพี่น้อง อากาศหนาวผักงามเลยครับ
กำลังห่อเลยพี่น้องกำลังกรอบเลยจ้ะ กรอบใหญ่ ก็สิมีเบบี้คอร์ดน้อยลงมากกว่านี้จ้ะพี่
แต่คอร์ดมื้อนึงใบเขียวๆคอร์ดใหญ่ใบเขียวๆแหม
ตัวนี้ใบขาว
เออนี่ใบออกขาวๆดิ ใบเขียวเข้มนะเฮาปลูกปีกายปีก่อน ใบเขียวเข้มเลย
อุ้ยตัวนี้งาม
ต้นใดสมบูรณ์กับลักษณะนี้แหละครับ ถ้าปลูกหน้าร้อนได้ต้นส่ำนี้เขาเนาะ
งาม
บ่
เอาเบบี้คอร์ด จานหนึ่งตัวน่าผสมม่วง
ต้นนี้เบบี้คอร์สเด้อครับ
พี่น้อง เขาห่อนี่ค่ะกรอบกรอบเด้อพี่น้อง <laughs> งามแห้งค่ะ
เวลาถอนต้นสิไปกำใบครับบ่ได้เด้อครับพี่น้อง ต้องกำต่ำๆครับดึงต่ำๆก็สั่นหัก
หัก เพราะว่าใบเขาเสาะ
เขาหลุดออกเบิดเลย มีพี่น้องเนาะคอมเมนต์ทักทายเข้ามาว่า สอนเตรียมดินบ่ <laughs> คือว่า ปลูกสลัดนี่ถ้าปลูกหน้าหนาวนี่ จังใดเฮาก็ปลูกได้อยู่แล้วเนาะแม่นบ่แต่ก็ขึ้นอยู่กับดินคือกันเด้อพี่น้องดิน คือว่าหมู่ผมนี่ปลูกมาหลายๆครั้งหลายหนแล้วก็จะมีประสบการณ์ในการปลูกเนาะแล้วก็ดินนี่ก็เป็นปุ๋ยคอกซะส่วนมากเด้อครับ
บ่ได้ผสมอันนี้ดอกพี่น้อง
บ่ได้ผสมหยังดอก
ดินสวนเฮาธรรมดานี่ค่ะ
เป็นดินสวนแต่ว่าปุ๋ยคอกนี่ก็ใส่แบบ
เฮาก็ใส่ ปุ๋ย
หลายนะ
คอกพี่น้องขี้งัวขี้ควายล่ะค่ะ
งวดก่อนพูดเฮาใส่แกบเนาะเอาแกบดิบมาผสม
โดย บ่ต้องใส่แกบดอกเพราะว่าเขาสิเป็นโรค
บ่งวดก่อนน่ะถ้าเฮาใส่บัดนี้เลยเซาใส่
จะเป็นเชื้อราค่ะใส่แกบค่ะ
เป็นเชื้อรา หลังๆมาบ่ได้ใส่เด้อครับ
เพิ่นถามมาว่าผสมดินแบบใดก็ ดินบ่ได้ผสมอิหยังดอกค่ะมีแต่ปุ๋ยคอกแล้วก็ดินสวนเฮาธรรมดาผสมห้อยแล้วก็ พรวนให้เข้ากันเอาฟางปู แล้วก็ปลูกเลยจ้ะบ่ได้มีหยังมากมายเลยพี่น้อง ง่ายๆเลยค่ะ
ปลูก
ขอให้แต่น้ำ
ให้แต่น้ำถึงเนาะ
ถึงค่ะพี่น้อง
ให้มีน้ำดีๆครับน้ำถึง
เพราะว่าเขามักน้ำ
แล้วก็ปลูกพืชพวกนี้มันต้องเป็นขาดน้ำบ่ได้เด้อครับ
ขาดน้ำบ่ได้ ยิ่งหน้าร้อนนี่คัน ขาดน้ำนี่อากาศร้อนนี่เขาสิขมเด้อพี่น้องเพราะว่าเขาสิผลิตยางขมออกมาหลายค่ะ
ช่วงบ่ายๆแดดร้อนๆนี่ออกมาหดน้ำเลยพี่น้องเปิดน้ำใส่เลย เพราะช่วงนั้นผักก็จะเฉานะครับ ผักจะเฉาว่าให้น้ำเขาก็จะซื่นขึ้นมาสดชื่นขึ้นมา มินิครอส
เก็บไว้หมอง
เดี๋ยวค่อยมาเก็บ
ก่อน
ไปไว้ก่อน
อุ้ยอุ้ย
ตัวนี้ให้กรอบแห้งเลยพี่น้องเนี่ย
เบิ่งอะคูออก
แต่ปีนี้อีก
โอ้ยสูนบ่ได้เลยเบิ่ง
<laughs> ใบหลุดออกหลุดออกด้วยครับเนี่ย
โคกโคกโคก
เสียดายใบหลุดเนาะใบหลุดก็กินได้อยู่เด้
โอ้
ต้องมีด
มีดแล้วมีดงัดแล้วบ่ได้
ปาดข้างล่าง
หักคือเก่า กรอบก็สิกรอบแห้งโพด
เอาไปให้คุณครูก่อนเขาจะไปโรงเรียน
เพิ่นพาไปโรงเรียนก่อน
10 บาทครับผม ตัวนี้ไปส่งก่อนเด้อครับ เดี๋ยวกลับมาส่งอีกเจ้าหนึ่ง
บักพร้าว
บักพร้าว ตัวนี้เป็นโรงเรียนครับผม นี่ 40 บาทนะครับ เจ้านี้ 100
<laughs>
โพดโพเนาะ
30 เอาตัวน้อยสลับ
ใส่ถุงละ 40 อีกถุงหนึ่งดีเลย
ถุงละ 5 เท่าใด
สาม
บ่ได้ดอก เอาใส่ถุงละ 20
40
20 30 40
ครับ เดี๋ยวกรอบเลยครับ 40 บาทด้วยครับ พี่น้องแนะนำว่าให้ซื้อถุงใสเนาะ มันแพงครับ ผมเลยบ่ซื้อ <laughs> ถุงใสแพงครับ นี่ครับ จะไปส่งเจ้านี่ 100 เนาะ
100
นี่ครับ 100 ครับ <laughs> นี่เดี๋ยวส่งผักต่อพี่น้อง
เอาได้เนาะนี่
มารวยบาท
รวยบ่
<laughs> เว้าถืกบ่ เว้าภาษาเขมรนะเพิ่น ลาวฟังออกบ่
โอ้ ได้หลาย
100 บาท ขอบคุณครับ ถ้าได้หลายก็จกออก ถ้ามันเยอะก็จกออกมา
โอ้ งามหลาย งามหลาย
กลับบ้านมื้อนี้นะ
ครับ
ได้ถุงหยังนั่น
อันผักกะเดา
โอ้ สะเดา อยู่อุดรบ่มีนะ
โอ้ เดี๋ยวไปคนอุดร
เฮ้ย อยู่นี่มันแซ่บ นี่ผักปลอดสารเด้อนี่
ครับ
ปลอดสาร 100%
สั่งได้บ่นี่ คันเขาแซ่บหลาย ทางพุ้นเขาแซ่บหลาย สั่ง
สั่งได้อยู่ มันหักสิแพง
แพงค่าส่งบ่
ค่าส่งบ่เท่าใดดอก ย้านว่าส่งแล้วมันถึงช้า มันสิเสียแหม
ครับ ครับ
ถ้าสั่งส่งมื้อนี้มื้ออื่นถึงเนี่ยบ่เป็นหยัง
ครับ ครับ
มื้อฮือก็บ่เป็นหยัง ย้านเกินนั้นนะ ถ้าเกินนั้นมันจะเสีย
ครับ
เพราะว่าเราบ่ได้ส่งรถแบบควบคุมอุณหภูมิแหม ถ้าอากาศเย็นๆน่ะส่งได้
ครับ
สลัดรวมมาให้หลายอย่างอยู่
โอ้ขอบคุณหลายๆครับ
ครับเดี๋ยวไปเก็บส่งเขาต่อกัน
อ๋อครับขอบคุณหลายๆ
ถ้าเดินทางปลอดภัยเด้อ
ครับขอบคุณครับ
ครับ เดี๋ยวไปส่งเจ้านี้อีก100เด้อครับเจ้านี้ก็ค้าประจำเหมือนกันพี่น้อง
สั่งตลอดพี่น้อง
สั่งตลอด เมื่อวานสั่ง50มื้อนี้ส่งให้แซ่บครับเอา100
ใส่ตู้เย็น
ใส่ตู้เย็นไปกินผักนี่เก็บไว้ได้หลายมื้อเด้อครับ พี่น้องถ้าอยากปลูกก็สามารถเรียนรู้ในได้พี่น้องทั้ง YouTube น่ะเขาก็มี บอกหลายๆอย่างหลายแนวอยู่ บางคนเขาก็อาจจะบอกบ่เบิดเนาะบางคนก็บอกเบิดพี่น้องก็ วิเคราะห์เบิ่งเอาครับ เฮาเฮ็ดแรกๆมันก็สิบ่ได้ซะเลยดอกมันก็ต้องมีการเฮ็ดผิดเฮ็ดถูกแหน่ เฮ็ดไปมาเดี๋ยวก็รู้เองพี่น้อง
ถ้าจิ้มปลูกนี่ก็ บ่ได้ไปเรียนรู้บันไดเด้อพี่น้องมีแต่เบิ่งใน YouTube
เบิ่งใน YouTube ครับผม
ก็
ประโยชน์ของ YouTube
ลองผิดลองถูกมาเรื่อยๆค่ะพี่น้องว่าที่นี่ เฮ็ดไปเฮ็ดมาเราก็รู้เนาะ
สาม
ประสบการณ์สิสอนเราเองค่ะ
ารถเฮ็ดได้ทุกขั้นตอนเลยครับทีนี้
ประสบการณ์จะสอนเราเองเดี๋ยวเราก็รู้เองพี่น้อง ขอแค่เราอย่า
อย่าท้อ
ท้อใจนะคะเฮ็ดไปบ่ได้อู้คือบ่งามคือบ่อันนี้คือเพิ่นจั่งซี้
อย่าถอดใจ เฮ็ดไปเรื่อยๆครับ
เฮ็ดไปเรื่อยๆลองเบิ่ง
หาแนวทางแก้ไข บ่ได้ออกตลาดเด้อพี่น้องช่วงนี้แต่เดี๋ยวสิมีโอกาสดีๆออกตลาดจักมื้ออยู่ครับ
ขายแต่นำสวน
ขายแต่นำสวน
ปีที่แล้วน่ะ คือ เพิ่นลูกค้าเพิ่นบ่ทันเคยกินบ่รู้เนาะ
บัดนี้เขาเลยมาซื้ออยู่แต่สวน
ทีนี้เพิ่นเคยกินพี่น้องบัดนี้ก็รู้รสชาติแล้วค่ะ ว่าเขาแซ่บ <laughs> ก็เลยบ่ได้ออกหลีขายนำตลาดมีแต่มาซื้ออยู่สวนอยู่สวนเลยค่ะ
แต่ตอน
เฮ็ดผักแจ่วผักแกล้มกินกับยำก็ได้เนาะ
แม่น พอไป100
1 2 3 4 5 6 7 8 9
ขาดอยู่ไปเก็บมาอีก
อีกมัดหนึ่ง
หนึ่งมัด
ลืมใส่ถุง20 30 40
เดี๋ยวต้องเดี๋ยว
แปด แปดไม้ก็ได้
ครับ
40 เอาไว้เพิ่มนี่ตัวนี้ที่หลัง
อะไรครับ
20
ใบผักใส่ไปเลย
ไปเลยแล้ว
ต้นผักใส่ไปเลย
30
30 40เก็บอีก มาที่โอ้ติดใจกันพี่น้องคนซื้อ คนขายก็เต็มใจขายเลยพี่น้อง
เหลือมัดนึง เป็นเพิ่ม
ใบผักอะไรเก็บให้ไปเลยใบผัก
รุ่นนี้หมดพี่น้อง เนาะกินได้อยู่
เป็นใบที่หักออกเป็นใบเสียนะครับเป็นสีใบที่ดีเขาหักออกซื้อ
ใบเหลืองหรือค่ะนี่เบิ่งล่ะ
ใส่ถุงไปเลย
กินอยู่แล้วแหละ
กินผมจะกิน
เสียดายเนาะ ก็
ใบหนึ่งใส่มาเลยอีก เก็บเบบี้คอสใส่ไป
กำลังพอกินเลย
แปลงนี้ล่ะเดี๋ยว ต้นกล้าเขาเหลืออยู่ถาดหนึ่งเลยเนาะ ถาดกว่าๆอยู่ดอก แล้วก็มาลงตัวนี้
มาตั้งในพอใหม่
ถุง20 บาทบ่นี่20 บาทก็กินอยู่2 มื้อแล้วพี่น้องเนี่ย เดี๋ยวไปส่งผักต่อได้อครับ
บ่เชิญไปส่งผักค่ะ
100 บาทพี่น้อง
100